จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาทำให้เกิดความเสียหายกับอาคารบ้านเรือน เกิดเป็นรอยร้าวตามผนังและโครงสร้างอาคาร สร้างความกังวลใจให้กับผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างมาก วันนี้นายช่างจะพามาสำรวจรอยแตกร้าว แบบไหนที่เสี่ยงต่อความปลอดภัย ต้องรีบเร่งให้วิศวกรโครงสร้างเข้าตรวจสอบโดยด่วน แบบไหนที่ไม่น่ากังวล ซ่อมแซมแก้ไขเข้าอยู่อาศัยได้ทันที รอยแตกร้าวเส้นขน เป็นเส้นบางๆเล็กกว่า หนึ่งมิลลิเมตร บนผิวปูนฉาบ ยังไม่ส่งผลต่อโครงสร้าง เป็นรอยแตกร้าวที่ไม่น่ากังวล สามารถซ่อมแซมโดยการอุดโป๊เก็บตามรอยแล้วทาสีใหม่ รอยแตกร้าวแนวตั้ง ลักษณะรอยแตกร้าวที่ลากยาวจากบนลงล่างตามผนัง หากมีความกว้างเกิน ห้า มิลลิเมตร ควรเฝ้าระวังให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบ เพราะอาจเกิดจากแรงดันของโครงสร้างหรือฐานราก รอยแตกร้าวแนวนอน ลักษณะรอยร้าวที่ลากยาวจากซ้ายไปขวา ถือเป็นรอยร้าวที่มีความอันตราย ต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทันที เพราะอาจเกิดจากการเคลื่อนตัวของโครงสร้างหรือฐานราก ที่ส่งผลต่อความมั่นคงของอาคาร รอยแตกร้าวแนวเฉียง เป็นรอยแตกร้าวที่อันตรายที่สุด ซึ่งเป็นสัญญาณของโครงสร้าง ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวหรือการทรุดตัว ต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญโดยด่วน เนื่องจากอาจส่งผลให้โครงสร้างอาคารพังลงมาได้ รอยแตกร้าวแม้จะไม่กระทบถึงโครงสร้าง แต่ก็ต้องได้รับการตรวจสอบซ่อมแซมโดยเร็ว เพื่อไม่ให้เกิดปัญหารอยร้าวเพิ่มเติม หรือเกิดน้ำรั่วซึมเข้าสู่อาคารได้ ตรวจเร็วซ่อมไว บริการปรับปรุงที่พักอาศัยจากนายช่าง โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ทุกปัญหาเรื่องบ้านให้บริการด้วยมืออาชีพ บ้านทั้งหลังให้นายช่างสร้างให้ เรามีสถาปนิกวิชาชีพช่วยดูแลออกแบบ มีทีมวิศวกรคอยให้คำปรึกษา ให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ว่าจะได้รับงานบริการที่มีคุณภาพ รับประกันงานบริการโดยทีมช่างจาก Dohome ควบคุมดูแลโดยทีมวิศวกรมืออาชีพ พบกับโปรโมชั่นและบริการดีๆจากนายช่าง และที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร หนึ่งเจ็ดสี่หก กด หก นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง